ณเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งกลางทะเลลึก ลุงสมปองนั่งขัดสมาธิบนตอไม้ มองทะเลด้วยสายตาเหม่อๆมือกำลังงัดลูกมะพร้าวไม่รู้ว่าลูกที่เท่าไหร่ ด้วยฟันกรามที่แข็งแรงระดับเทพเจ้า เฮ้ยติดเกาะมาตั้งนานมะพร้าวเริ่มหมด ปลาก็เบื่อใครก็ได้โยนซุปกระป๋องมาให้ลุงทีซิทันใดนั้นท้องทะเลเบื้องหน้าเริ่มปั่นป่วน เสียงคลื่นยักย้ายซัดฝั่งพร้อมกับเงาตะคุ่มดำทะมึนผุดขึ้นจากน้ำปลาหมึกทะเลยักษ์แขนแปดเส้นใหญ่ ยาวเท่าต้นมะพร้าวแววตาดุดัน ปลาหมึกยักษ์แกระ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 พูดจาภาษาปลาหมึก โดยลุงสมปองฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ยจะมากินลุงเหรอตายังไม่ได้จุดไฟเลย ลุงยืนนิ่งหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ มือคว้าลูกมะพร้าวลูกหนึ่ง ลุงสมปองตะโกนพร้อมปาลูกมะพร้าว โอ้ลูกมะพร้าวแหวกสมุทร ปักปักปัก ลูกมะพร้าวพุ่งเป็นจรวดลั่นเสียงลั่นทะเลเจาะทะลุกลางตัวปลาหมึกเป็นรูโบ ลุงสมปองโวย เล่นซะเหงื่อซึมเลยนะเนี่ย แต่เฮ้ย ได้กับข้าวมื้อใหญ่แล้ววุ้ยหมึกยักษ์ย้ายทั้งตัวหมึกแดดเดียวหมึกย่างหมึกต้มหวานหมึกผัดไข่เค็ม อยู่ได้เป็นชาติเลยมั้งเนี่ย ลุงใช้มีดทำจากหินหั่น เตรียมทำอาหารเช้า สงสัยมื้อนี้ลุงต้องกินหลายเติบ เอ้า มื้อนี้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ